Here's a door and here's a window, here's the ceiling, there's a floor. The room is lit like
สวัสดีค่ะ สถาบันภาษากองทัพไทยขอเสนอรายการ English Tips of the Day วันนี้ขอเสนอคำที่มักใช้สับสน
Confusing words.
คือคำว่า
Sometimes.
มี s และ
Sometimes.
ไม่มี s คำแรก
Sometimes.
คือคำวิเศษที่บอกความถี่
Adverb of frequency. Sometimes.
แปลว่า บางครั้งบางคราว ตำแหน่งของ sometimes อยู่หน้าประโยคหรือกลางประโยคก็ได้ เช่น
Sometimes. I'm so tired I can't get out of bed.
บางครั้งฉันรู้สึกเหนื่อยมากจนไม่สามารถลุกจากเตียงได้
He sometimes plays tennis instead of going to the gym.
บางครั้งเขาเล่นเทนนิสแทนที่จะไปออกกำลังกายที่โรงยิม ในขณะที่คำว่า
Sometimes.
ที่ไม่มี s เป็นคำวิเศษเช่นกัน แต่หมายถึงณเวลาใดเวลาหนึ่งบางช่วง เช่น
We will arrive in Bangkok sometime next week.
เราจะมาถึงกรุงเทพภายในวันใดวันหนึ่งในอาทิตย์หน้า
The accident occurred sometime before 6 p.m.
อุบัติเหตุได้เกิดขึ้นก่อน 6 โมงเย็น ประโยคนี้ไม่ได้บอกเวลาแน่นอนที่เกิดอุบัติเหตุ อาจเกิดเวลาใดเวลาหนึ่งก่อน 6 โมงค่ะ พบกับรายการ English Tips of the Day ของสถาบันภาษากองทัพไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไป หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ สอบถามได้ที่
Accidentally Kelly Street, where friends and strangers sometimes meet.
facebook.com/rtarflang สวัสดี ค่ะ Bye for now.
Accidentally Kelly Street, I never thought life could be so sweet. Accidentally, accidentally, accidentally Kelly Street, I never thought life could be so sweet.